ครับสวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมนะฮะ MJ Farm Channel by ไฟดำครับ โอเควันนี้จะพามาเดินดูนะครับ หลังจากที่วันนั้นผมพามา เด็ดกิ่งแขนงตรงนี้ออกทิ้งไปครับ วันนี้จะพามาเดินดูเจ้านี่ครับ ชวบ นอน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 ชอนใบ เราไม่ใช้ ยาฆ่าหนอนนะครับ ก็เดินดูอย่างนี้ครับ ถ้า <coughs> เจออย่างเงี้ย ใบที่มันมี ลายลายมีจุดอย่างเงี้ยครับ สันนิษฐานได้เลยว่าข้างล่างเนี่ยต้องมีตัวมันอยู่ เอ่อไม่ใช่ใบนี้มันก็ต้องอยู่อีกใบนึงเนี่ยครับ แล้วก็ทำลายมันเสีย ในโรงเรือนนี้มีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ เดินดูก็ยังไหวอยู่ ครับ เราไม่ได้ต้องใช้นะพึ่งเคมีนะครับ ก็เดินดูสำรวจ เช้าเย็นเช้าเย็นครับ ช่วงนี้หนอนจะลง กินใบไม่เป็นไรครับ ถ้ามันมากินยอดที่มันมีช่อดอกแล้วอย่างนี้ก็ จะเสียหายหน่อย ก็ต้องทำใจนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เคมี ก็จะมีอยู่บ้าง อ่า ตัวนี้มีไหม อ่ะบ่มีบ่มี โอเค เดินดู อะไรอย่างเงี้ยครับ ชึบ ไปเนาะตัวมัน ถ้าตอนเช้าตอนกลางวันเราไม่เจอครับ ตอนกลางคืนมาส่องไฟดูฮะ จะเห็นได้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ ใบนี้ไม่เจอ ครับหลังจากวันนั้นที่ผมพามาดูนะฮะ เล็กกิ่งแขนงไป วันนี้ก็โตขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ผ้ายางเก่านะครับ จาก แปลงเกษตร ใช้แล้วเราเอามาใช้ซ้ำครับ ก็เดินท่อน้ำหยด ใส่น้ำหยด ดิน เนี่ยครับรากเขา สำหรับ การปลูกมะเขือเทศนะครับของผมใช้ โรงเรือนขนาด หกคูณยี่สิบสี่ เมตรครับตัวนี้ หลังคาจะเป็นทรงกลมหรือทรง เหลี่ยมยังไงก็ได้ครับขอแค่สูงอย่างน้อยสามเมตร ขึ้นไปนะครับเพื่อที่อากาศถ่ายเทอากาศ โฟข้างในนะครับ โอเค อันนี้ก็คือแทงน้ำของผมนะครับ ก็นู่นครับ โซลาร์เซลล์ ใช้ submerse โซลาร์เซลล์ครับดึงน้ำขึ้นมา ทิ้งไว้ผ่านกรอง ตัวนี้เราก็ลงเป็นน้ำหยดไปเลยครับ ที่จริงถ้าใช้น้ำบาดาลเนี่ยมันก็สะอาดอยู่แล้วก็ไม่ใช้กรองก็ได้ครับ แต่ก็กันไว้นะครับเผื่อมีแผนสอง แผนสองคืออาจจะใช้น้ำจาก สระนะครับบาดาลน้ำตื้นนะฮะ เผื่อมีตะกอนก็กรองไว้ก็ไม่เสียหายครับ เรื่องของปุ๋ยเรื่องของธาตุอาหารเสริมนะครับผมยังไม่ได้ใช้ตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรเวนจูรี่นะครับที่ใช้ไปกับน้ำหยดเลยโดยตรงเนี่ยยังไม่ได้ใช้ครับ ผมใช้ จุลินทรีย์ พวกสังเคราะห์แสงพวกอะไรให้ทางใบอยู่ครับ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ครับที่ให้ตามน้ำหยดก็ให้แค่น้ำธรรมดาลงไปนะครับ อืม ก็ก่อนปลูกผมก็แค่เตรียมดินนะครับเตรียมดิน ขี้หมูขี้วัวใส่ ปูนขาวนะครับทิ้งไว้เป็นเดือนนะฮะพักดิน แกลบครับแกลบโรยนะครับแล้วก็คลุมผ้ายางแค่นี้ครับควบคุมความชื้นของดินนะครับ ก็ปล่อยน้ำหยด แค่นี้ครับง่ายๆครับผม